ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
น้ำพิเศษคนดื่มครับ
วันนี้เป็นโซนน้ำนะครับน้ำเยอะมากครับ เราเข้าไปดูกันนะฮะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะฮะ
เข้ามาแล้วเหรอโอเค
โอ้
สบายมาก
สบายสบาย
ยังไม่หมดครับไอ้นี่แพ็คแค่ นิดนิดหน่อยหน่อยเองไม่เหนื่อยแต่ละคนนี่น่าสิ
นี่ ไม่เหนื่อยหรอก
อยากจะให้กล้องอ่ะมาใส่ถุงบ้างเนี่ยมา มาเร็ว อยากจะให้มาใส่ถุงบ้างเนี่ยมาไม่เห็นหล่อจริงนะ
กลัวนะวันหน้า
เดี๋ยวเรามาดูของกันนะฮะ โอ้มีเรือด้วย
ของห้อง จะเรียกห้องอะไรดีฮะห้องส่งความสุข
เล็บ ตาปาก็ติดใจแล้วก็บอกยี่ห้อน้ำตดลุงมน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพักครึ่งวันก็ไม่ได้ครับมือเริ่มสั่นแล้วนะครับ หลายคนยังไม่ได้กินข้าวนะครับ แล้วก็ อากาศมาอาจจะร้อนอบอ้าวสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ในห้องที่มีอากาศถ่ายเทน้อย แต่คนเยอะนะครับ แล้วของก็เยอะด้วย ก็ยังคงทำต่อไปนะครับ ดูครับดูบรรยากาศโดยรอบของห้องนี้กันแล้วกันนะครับ
ลืมแต่ชู้ซะแล้วอ้าว
หนึ่งมอน
อ้าว
พูดหน่อย ไม่
ครับสวัสดีครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้ำจิตน้ำใจเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับแห่งคลื่นคลิก FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์ นะฮะ
สื่อสร้างสรรค์ไทย
สื่อสร้างสรรค์ไทย สมาการแท็กซี่มหาชน ยาสมุนไพรเอ็นดี พร้อมด้วยแฟนรายการแฟนคลับมากมายทีเดียว มาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้เนาะ
ต้นกล้าเรดิโอนั่งอยู่ด้วย
อ๋อต้นอ๋อขับเขาเองนะฮะดีกว่าลุงมนอีกลุงมนนะแฟนคลับบอกไปไกลๆเลย
ต้องให้ลุงมนถามชื่อมาเป็นไงบ้างวันนี้จะไปไหนแล้วแต่งตัวก็สวย
เดี๋ยวลุงมนขอสัมภาษณ์หน่อยนะเอาเป็นวันนี้เป็นไงบ้างครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ตั้งใจนะคะตอนแรกว่าจะไปสัมภาษณ์แต่คราวนี้พอเห็นอย่างนี้แล้วเรา ตัดสินใจแล้วเราทำงานตรงนี้เรามีความสุขมากกว่านะคะแล้วก็นี่เลยแต่งตัวสวยนี่คือแต่งตัวมาทำงานที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับผมแหมน่าชื่นใจมากนะครับ <laughs> นะ ท่านผู้ฟังครับ นะ <laughs> บอกว่าถึงจะแต่งตัวสวยหรือไม่สวยนี่ก็มาช่วยกันได้ขนาดแต่งตัวสวยๆเนี่ยไม่กลัวเปื้อนไม่กลัวเลอะมาช่วยกันด้วยใจนะครับแหมน่าชื่นใจจริงๆนะครับอ้าวถามสุภาพสตรีไปแล้วเดี๋ยวขอถามสุภาพบุรุษบ้างครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกเป็นไงสมาการ แท็กซี่มหาชนนะครับวันนี้ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะวันนี้มาช่วยกันบรรจุแพ็คสิ่งของเนาะนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยเราให้รอครับกำลังช่วยเหลือกันอยู่
ครับผม
นะครับ
ครับผมนะครับนะฮะนี่เป็นความรู้สึกแล้วก็ เป็นคำที่ออกมาจากใจนะครับสมาการแท็กซี่มหาชนนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันอันนี้
เมื่อกี้ใครบอกว่าทำงานไม่เป็นสับปะรดผมเลือกสับปะรดให้
นั่น ครับก็มีความสนุกสนานกันดีนะครับนะฮะในการแพ็คสิ่งของนะครับช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับนะทุกภาคทุกจังหวัดนะครับนะในครั้งนี้นะครับตอนนี้ก็ลุงมนเองอยากจะสัมภาษณ์นะครับนะสอบถามความรู้สึกในใจนะครับ จากสาวสวยพันปีก็แล้วกันนะครับจากคุณป้าปานะครับจากคลิก FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาช่วยแพ็คสิ่งของ
รู้สึกว่า มาด้วยใจแล้วก็เต็มใจมา ที่สุดในโลกเลย เหนื่อยแค่ไหนก็เต็มใจมากๆ
ครับ
แค่นั้นแหละ
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกในใจนะครับแล้วก็เป็นคำพูดจากใจนะครับแล้วก็ มีพลังนะครับมาช่วยแล้วก็ยังช่วยซับอีกต้องหากนะฮะได้ข่าวว่าช่วยซับมาด้วยนะฮะสละทรัพย์นะฮะเป็นเงินนะก็หลายร้อยบาทอยู่เหมือนกันนะครับ นะเอา นะครับจากสาวพันปีก็มาสาวทุ่งดอกกระเจียวกันบ้างนะฮะสาวทุ่งดอกกระเจียวนะครับอยู่ตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีมาช่วยแพ็คสิ่งของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้นะครับอยากจะสอบถามนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่มาช่วยแรงช่วยใจช่วยกายช่วยทั้ง สิ่งของต่างๆนะครับขอสัมภาษณ์นิดนะฮะ
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน แต่ถ้าทุกคนบอกว่าไม่มีเวลามันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าต้องเสียสละเวลานิดนึงเนาะพี่น้องกำลังรอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่ ทุกคนก็ต้องช่วยกันค่ะ ต้องนึกถึงว่าถ้าเราโดนแบบนั้นบ้างจะทำยังไง สู้ๆนะคะ
ครับนี่เป็นความรู้สึกและก็เป็นการให้กำลังใจนะครับจากสาวทุ่งดอกกระเจียวนะครับนะฮะ ก็มาช่วยแรงร่วมใจกันนะครับนะ
ก่อนจะไปต้องมีข่าวดีบอกครับ
ฮะ
มีข่าวดีบอก ตอนนี้มีสายหนึ่งโทรมาบอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะซื้อหม้อให้หนึ่งใบมูลค่า 4-5,000 บาท
โอ้โหนะครับนะขอเสียงปรบมือนะครับขอเสียงปรบมือ นะครับนี่คือน้ำจิตน้ำใจนะครับจากพี่น้องชาวไทยนะฮะด้วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้ตอนนี้ผมก็จะไปขอพูดคุยกับนะเจ้าของคลื่นนะครับนะคลิกนิวนะครับ ใช่ไหมฮะ <laughs> คลิกนิวนะคลิกนิวคลิกนิวจากคลื่น 99.25 คลิก FM อ๋อคลิก FM คลิกนิวลุงมนเรียกมั่วทั่วหมด <laughs> โอเค อ๋อต้นกล้าเรดิโอใช่ไหม นะครับนะจาก FM 99.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับจากคุณต้อยนะครับไม่เป็นไรลุงมนนะ ลุงมนเป็นลิงเป็นข้างมาก่อน <laughs> เมืองลพบุรี
สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็มีความสุขครับมาร่วมแบ่งปันความสุขร่วมกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาหารเจสำหรับลุงมนด้วยนะครับที่นำมาให้พวกเรา
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีพลังเล็ก ๆ นะครับ เราก็มีพลังที่แบบสร้างสรรค์แล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับ วันนี้เราไม่น้ำท่วม คนอื่นน้ำท่วม เราช่วยกันครับ วันนี้ก็ ใส่ไปด้วยใส่ใจด้วยครับ แล้วก็
อ๋อครับผม
เอาความสุขใส่ไปด้วยครับ
โอ้โหนะครับนะฮะ
ครับผมก็สู้ครับใครที่จะรับบริจาคก็มาบริจาคได้เลยนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะไปถึงมือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆครับ
ครับผม ครับผมนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับนะฮะนี่คือเป็นเสียงจากคุณต้อยนะครับนะฮะจากคลื่น FM นะฮะ 99.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ งานนี้นะครับนะฮะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ได้รับเกียรติจาก ในห้างนะครับ บริษัท ND Herb นะฮะหรือว่ายาสมุนไพร ND นะครับนะฮะได้ เป็นนะครับผู้นำนะครับแล้วก็นำทีมงานนะครับทุกคลื่นแล้วก็เหล่าดีเจทุกท่านนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แฟนๆรายการทางคลื่นต่างๆเนี่ยก็มาช่วยกันถึงพลังจะไม่มากนะครับสำหรับวันนี้แต่ก็ มากด้วยน้ำใจแล้วก็ มากด้วย นะ สิ่งของต่างๆนะครับที่ทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันมานะครับนะตอนนี้ผมเองก็ จะไปขอ นะพูดคุยนะอีกหลายๆท่านด้วยกันนะครับนะ ก็มีหลายๆท่านด้วยกันนะครับนะ เอาท่านนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะมาจากไหนครับนะพูดไปเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้เป็นการสัมภาษณ์สดนะครับนะอยากจะถามความรู้สึกในใจว่าวันนี้มาช่วยเหลือนะแพ็คของสิ่งของต่างๆเนี่ยนะฮะเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกสงสารที่ได้เห็นภาพตามทีวีน้ำท่วมทำอะไรไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็เลยรีบมาช่วย แพ็คของเพื่อให้ไปช่วยเหลือพี่น้องด่วนที่สุด
ครับผม
ครับดีใจครับมีเวลาว่างมากครับ
ครับแล้วก็มาจากไหนครับผม
อ๋อผม เป็นดีเจ Hot Radio FM 93.25
อ๋อครับผม
ท่าน้ำนนท์
ครับผมอ๋อจากคลื่นคุณธีรพันธ์ชูวินิตนะครับท่าน้ำนนทบุรีนะครับนับเป็นดีเจนะครับก็ได้มาช่วยกันนะครับในวันนี้ด้วยนะฮะผมก็ตอนนี้นะครับก็ออกมาด้านนอกนะครับตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งของโอ้โหนะครับนะน้ำใจที่มอบมาให้กันเนี่ยเยอะมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับต่างๆหรือว่าจะเป็นนะข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาม่าต่างๆนี่โอ้โหด้านในนี่นะฮะกองเท่าภูเขาเหล่ากานะครับห้องของเรานี่นะฮะมากด้วย สิ่งของแล้วก็มากด้วยน้ำใจนะครับนะฮะวันนี้นะฮะเอาละตอนนี้ผมก็เดินมาถึงนะครับนะหนุ่มรออีกท่านหนึ่งนะครับกำลังทานอยู่พอดีนะครับ นะครับก็อยากจะถามความรู้สึกความในใจที่วันนี้มาช่วยนะครับแล้วมาจากไหนนะฮะชื่ออะไรก็อยากจะถามอยากจะสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับผมทัศน์นะฮะผู้จัดการชุติมาหลานย่าโมนะครับก็เป็นอาหารมื้อแรกของวันนี้นะฮะเมื่อเช้านี้ตื่นมาก็หิวมากนะครับแต่พอได้มาช่วยได้ร่วมบริจาคของด้วยใส่แพ็คของนะฮะก็อิ่มไป กินอะไรไม่ลงเลยฮะเพิ่งจะรู้สึกว่าหิวจริงๆตอนนี้แหละครับผม ภูมิใจครับที่ได้ช่วยพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนครับผม
ครับถึงจะเหนื่อยก็มีความสุขนะครับนะ
ครับผมครับครับผม
ครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับนะครับผม ครับตอนนี้ก็ออกมาด้านนอกตอนนี้ก็ จะ มาพูดคุยกับอ๋อเดี๋ยว อันนี้อีกท่านหนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งนะท่าน ผู้ฟังครับ นะหรือว่าท่านผู้ชมนะฮะที่ชมหรือว่าฟังทางสื่อต่างๆนะฮะท่านจะเห็นสิ่งของมากมายนะครับตอนนี้นะฮะที่ท่านได้มาบริจาคกันไว้เนี่ยพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีเนี่ยโอ้โหเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นมาม่าเป็นกองๆเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำดื่มน้ำขวดปลากระป๋องนะครับนะฮะมากมายทีเดียวนะครับนะเรียกว่าสิ่งของเนี่ยทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับนะก็น่าชื่นใจนะครับนะพี่น้องที่ได้รับนะอุทกภัยนะครับนะน้ำท่วมอยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆ นี้ก็คงจะดีใจแล้วก็ชื่นใจนะพวกเราได้ส่งสิ่งของแล้วก็ส่งแรงใจนะร่วมกันส่งแรงกายด้วยนะฮะช่วยกันแพ็คของกันในวันนี้นะครับนะอ่ะมาอีกท่านนึงนะฮะมาอีกท่านหนึ่ง นะเดี๋ยวมาอีกท่านนะฮะมาอีกท่านนะฮะขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็ พี่น้องครับนะไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นศิลปินนักร้องนะครับนะซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะคุณพรเทวานะครับนะฟ้าประธานนะครับหรือว่าชื่อเล่นนะ คุณอะไรครับชื่อเล่น
อภิวิทย์ครับ
คุณอภิวิทย์นะครับนะอยากจะสอบถามความในใจนะครับนะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกชื่นใจยังไงบ้างที่ได้รับสิ่งของบริจาคมาเยอะแยะมากมายแล้วมาช่วยแพ็คสิ่งของเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ ถูกอุทกภัยน้ำท่วมอยู่ต่างจังหวัดกันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ชมอยู่นะครับทางสกู๊ปดีๆตรงนี้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมนะครับช่วยกันแพ็คข้าวของนะครับขอบคุณสำหรับท่านที่ร่วมบริจาคเข้ามานะครับแล้วก็ต้องขอส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยโดยเฉพาะบ้านผมเองนะครับจังหวัดชัยนาทนั้นนะครับหลายๆท่านก็คงได้ทราบข่าวนะครับที่เขื่อนกั้นดินพังขึ้นมา2จุดและทำให้น้ำนั้นบ่าล้นมาถึงจังหวัดลพบุรีนะครับตรงนั้นก็ลำบากมากๆนะครับถ้าอย่างไรก็นะครับน้ำใจของทุกๆท่านนะครับเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นการต่อลมหายใจให้กับผู้ประสบภัยครับยังไงก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้นะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านที่บริจาคเข้ามานะครับแล้วก็ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแหมนี่นะเนี่ยคุณพรเทวาฟ้าประธานหรือว่าคุณอภิวิทย์นะครับขนาดอยู่จังหวัดชัยนาทเนี่ยน้ำท่วมแบบโอ้โหสุดๆเลยนะฮะก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยกันแพ็คสิ่งของมาช่วยบริจาครับสิ่งของกันโอ้โหนะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับขอให้นะคุณพรเทวาฟ้าประธานนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังอัลบั้มชุดใหม่ออกมาขายดีขายดีอย่างเทน้ำเทท่าเลยนะอย่าไปจมน้ำนะ <laughs> ครับผม <laughs> นะก็ผ่านไปนะครับจากคุณพรเทวาฟ้าประธานหรือว่าคุณอภิวิทย์นะครับนะ ตอนนี้ก็มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับนะ ท่านนี้ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับแล้วก็เป็นดีเจนะครับเรียกว่ายอดฮิตนะครับติดตลาดจังหวัดนนทบุรีเลยนะฮะแม่ค้าพ่อค้ารู้จักกันหมดแล้วก็นะฮะท่านผู้ฟังก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะกับดีเจลิฟนะครับลุงมนก็อยากจะสอบถามความรู้สึกในใจว่าได้มาช่วยแพ็คของแล้วก็นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคมาช่วยพี่น้องที่ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงชื่นใจไหมแล้วก็เหนื่อยไหมนะครับอยากจะถามดีเจลิฟนะครับ
สวัสดีลุงมนนะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยผมดีเจลิฟกิตภาสนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่น้ำครับ นี่ใจครับรวมกันเป็นน้ำใจนะครับ สำหรับอุทกภัยครั้งนี้นะครับน้ำท่วมไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยแล้วก็กินพื้นที่หลายจังหวัดมาก นะครับสภาการแท็กซี่โดยการนำของท่านประธานสภาการแท็กซี่มหาชนคุณนิคมบุญวิเศษนะครับก็ได้ ชักชวนสมาชิกนะครับรวมไปถึงคุณผู้ฟังสถานีวิทยุต่างๆนะครับยาสมุนไพร ND ชมรมสื่อสร้างสรรค์ไทยแล้วก็ทุกท่านนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับในการที่จะร่วมกันบริจาคเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการทำดีเพื่อพ่อนะครับดูจากข้าวของอาหาร นะครับน้ำดื่มรวมไปถึงเงินที่เรานำมอบให้กับช่อง3นะครับเพื่อสมทบทุนในการช่วยเหลือไป 100,000 บาทนะครับแล้วก็ อีก ประมาณวันที่5นะครับเราก็จะนำเงินอีก 150,000 บาทมอบให้กับ รัฐบาลนะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับในน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านนะครับที่ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยโดยเฉพาะพี่ๆจากสภาการแท็กซี่มหาชนนะครับที่สละเวลาไม่ขับรถแท็กซี่นะครับเสียค่าเช่ามาแล้วก็ไปตั้งจุดรับบริจาคตามจุดต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลจนเกิดภาพที่ทุกท่านได้เห็นที่ผ่านมานะครับกับความช่วยเหลือของทุกคนด้วยก็อยากจะบอกผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ว่าท่านไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับยังมีพวกเราที่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับขอขอบคุณครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับ
ครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับจากดีเจลิฟนะครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรนะครับที่ได้ ประสานงานนะครับแล้วก็หลายภาคหลายส่วนงานด้วยกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสมาพันธ์แท็กซี่นะครับหรือว่าจะเป็น บริษัท ND Herb นะครับหรือว่าจะเป็นคลื่นวิทยุต่างๆนะชุมชนต่างๆดีเจต่างๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับก็มาแสดงออกถึงนะความมีน้ำใจ กับเพื่อนนะครับร่วมโลกด้วยกันนะครับนะก็เรียกว่าประสบอุทกภัยครั้งนี้ก็เรียกว่าหนักหนาสากรรจทีเดียวนะครับนะ สิ่งของต่างๆที่ท่านได้บริจาคมานั้นก็จะถึงมือนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะหลายๆจังหวัดด้วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่พอนะครับยังไม่พอเพียงนะครับหากว่าเป็นไปได้นะครับท่านใดที่ต้องการจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับต้องการจะบริจาคสิ่งของต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะข้าวสารอาหารแห้งนะครับยารักษาโรคต่างๆหรือว่าจะเป็น สตุ้งสตังเล็กๆน้อยๆก็ได้หมดนะครับนะทางเราก็ยินดีรับบริจาคนะครับทุกท่านกันตลอดไปนะครับนะท่านผู้ฟังนะก็ลุงมนเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอกุศลผลบุญนะครับในครั้งนี้ที่ท่านผู้ฟังแล้วก็ ทุกท่านนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมด้วยช่วยกันในครั้งนี้นะลุงมนก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ